วันที่ 27 เมษายน 2565 ในโอกาสต่อไปนี้ก็ เป็นเวลาที่ เราจะฝึก สมาธินะ สมาธิ จะนั่งเท้าขวาทับเท้าซ้ายหรือทับซ้ายทับขวากันแหละ มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง มีสติเราก็เรียกว่าดำรงสติเฉพาะหน้า รู้ลมหายใจเข้ารู้ลมหายใจออก ตอนนี้ให้เราวาง ความคิดนึกปรุงแต่ง ในเรื่องอดีตอนาคตเอาไว้ก่อน ในช่วงเวลานี้ นึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ นึกถึงความดีของเราที่เราเคยได้ทำไว้ เกิดความอิ่มใจสุขใจ แล้วแผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้เรามีความสุขให้สรรพสัตว์ทั้งหลายมีความสุข ปราศจากความทุกข์อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกัน อันนี้ก็กำหนดสติของเราละ หายใจเข้าเราไม่ใจออกมีสติ ใจเข้าพูดให้ใจออกโทษ จะลมหายใจเข้านับ1 2 3 4 5หายใจออกก็นับ1 2 3 4 5นะ ให้มีสติอย่างนี้นะเป็นการฝึก สติให้ตั้งมั่นสมาธิให้ มั่นคงขึ้นมาปัญญาจะได้เกิด ในยุคนี้เราทำสมาธิไปด้วยนะแต่ก็ จะมีคำถามคำตอบ เราก็ฟังไปกำหนดรู้ลมหายใจไปพร้อมด้วย ในบางครั้งอาจจะไม่เข้าใจในคำถามคำตอบก็ไม่เป็นไร จิตเรานิ่งอยู่กับสติสมาธินี่ก็ถูกต้องแล้ว ไม่ต้องรู้อะไรมากละ เรากลับเป็นการปฏิบัติอยู่แล้ว นะ
ขอครับ คำถามแรกคือ เวลาพิจารณาธาตุสี่ มันถูกต้องไหมครับที่จะ เห็นธาตุ ในความรู้สึกในร่างกาย คือธาตุดินคือรู้สึกหนักหรือเบา น้ำคือรู้สึก น้ำในกาย หรือลมหายใจคือธาตุลมหรือความอุ่นความหนาวธาตุไฟ หรือควรจะตั้งจิตอยู่กับ รูปภาพในจิตมากกว่าหรือสองอย่างอันไหนถูกต้องนะครับ
มีสติก็มาพิจารณาที่กาย นะจะเป็นกองกระดูกโครงกระดูกก็ได้ อวัยวะน้อยใหญ่ก็ได้เป็นธาตุดิน อาจจะเห็นรู้สึกมันหนักแล้วมันเบาก็ไม่เป็นไร ก็มองดูว่านี่คือธาตุดิน เมื่อร่างกายมันสลายไปเป็นโครงกระดูก โครงกระดูกนี้มันค่อยๆเปลี่ยน เราก็อาจจะเป็นสีขาว ขุ่นไปเรื่อยๆก็เป็นสีน้ำตาล มันย่อยไปเรื่อยๆก็เป็นสีดำ มันผุพังไปเรื่อยๆมันก็เหมือนดินที่ดำๆแล้วสีน้ำตาลก็เหมือนดินสีน้ำตาล ที่เราเรียก เป็นดินนะ แต่ว่าธาตุดินก็คือธาตุที่มันแข็งๆอย่างเป็นต้นไม้ ก้อนดินก้อนหินก็เรียกว่าเป็นธาตุดิน ความแข็งแตกต่างกันไปหรือแม้จะเป็นก้อนเพชรก้อนพลอย ก้อนแร่ก็คือก้อนดิน ก็เป็นธาตุดินที่มันแข็งๆก็จำแนกแยกออกมาว่าอันนี้เป็นธาตุนั้นธาตุนี้ เพราะฉะนั้นพิจารณาอย่างนี้จะเห็นนิมิตก็ได้ไม่เห็นนิมิตก็ไม่เป็นไร ก็สอนจิตว่านี่คือธาตุดิน ถ้าจะเป็นธาตุน้ำก็มีลักษณะที่มัน เอิบอาบอยู่มันอ่อน ก็เป็น คุณสมบัติของธาตุน้ำธาตุไฟความร้อน ธาตุลมหายใจเข้าออกลมในช่องว่าง เป็นความรู้สึกที่เราเห็นถ้าเรามีกำลังจิตได้ดีมันอาจจะสร้างนิมิตขึ้นมา เห็นเป็น กองกระดูกแล้วก็มันเป็นดินได้จิตก็สงบ
ครับขอบคุณครับ ขอถามเทวดาบรรลุ เป็นพระโสดาบันได้ไหมครับ ในพระสูตรได้ยินว่า มีเทวดาที่เป็นโสดาบันครับ
เทวดาที่บรรลุโสดาบันนี้ คือเทวดาที่สร้างบารมีมามากแล้วในสมัยเป็นมนุษย์นี่แหละ นะแล้วก็ปรารถนาที่จะได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนพระพุทธเจ้าแสดงพระธรรมจักรกับวัฒนสูตร ท่านพญาโคฏัญญะเห็นธรรม เป็นพระโสดาบัน เทวดาจำนวนมากเลยเป็นล้านๆในพระโสดาบัน หรือว่าพระแม่ พระมารดาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ก็ได้เป็นพระโสดาบัน อย่างนั้นเทวดานี่เป็นพระโสดาบันได้ มนุษย์ที่จะเป็นพระโสดาบันก็ใจเป็นเทวดาก่อนนั่นแหละ นะแล้วบารมีถึงแล้ว ฟังธรรมแล้วก็เข้าใจจะเป็นอันเดียวกันไม่แตกต่างกัน อยู่ที่ใจ คุณธรรมความดีบารมีที่ถึงพร้อมก็ เห็นธรรม
ขอครับ คำถาม ที่สามคือ ศรัทธาของพระอรหันต์ เป็นยังไงบ้างหรือศรัทธาของพระอรหันต์คืออะไรครับ
ศรัทธาของพระอรหันต์เป็นอย่างไรบ้าง
ก็แบบคืออะไรแบบขออธิบายครับ
คำว่าศรัทธา ความเชื่อหรือความเลื่อมใส ในเบื้องต้น นะ เชื่อความเลื่อมใส ในเรื่องระดับของศีลธรรม ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ผลของกรรมมีจริง เชื่อมั่น ศรัทธาในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ว่าพระองค์ ตรัสรู้จริงพระธรรมคำสอนของท่านนั้นสามารถทำให้พ้นทุกข์ได้จริง ก็มีศรัทธา แต่อาจจะยังทำไม่ได้ อาจจะทำได้แค่ทานเสียสละ แต่ก็รู้ว่าศีลเป็นของดีแล้วการทำทานก็ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่ก็เชื่อว่าเป็นสิ่งดี จนสามารถเอาชนะ กิเลสตัวเองได้เป็นผู้มีศรัทธาตั้งมั่นในการทำทานทำบุญ แล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องของศีลขึ้นมา แต่ยังไม่สามารถรักษาได้ตลอดทุกวัน อาจจะเป็นบางวันก็รักษาศีลห้าได้ กระพร่องกระแป้งบกพร่องบ้าง ก็ตั้งใจถ้าบารมีมากแล้วก็รักษา ศีลได้ทุกวัน พัฒนาศีลขึ้นไปเรื่อยๆเป็นศีลห้าศีลแปดศีล10ศีล227ถือพรหมจรรย์ หรือศีลแปดถือพรหมจรรย์เนี่ยนะ ก็ได้รับความสุขสงบ ทางใจพอสมควร ควบคุมกายวาจาได้ แต่ใจมันยังร้อนไปด้วยไฟ ความโลภความโกรธความหลง ก็พยายามฝึก ยังเป็นทุกข์อยู่ ก็พยายามเจริญภาวนาฝึกสมาธิ ฝึกไปก็สงสัยไปอีกเพราะอะไรใจยังไม่ตั้งมั่นยังวุ่นวาย บางครั้งสงบก็สบายบางครั้ง มันไม่สงบก็วุ่นวาย แต่ก็พยายามปฏิบัติ เมื่อทำต่อเนื่องในที่สุดก็สงบได้ ใจเยือกเย็น ก็อยากจะได้เห็นธรรมะ แต่เมื่อปฏิบัติ ต่อไปอีก ทรมานจิตฝึกจิตในที่สุดก็สงบนิ่งมา เห็นกายเป็นก้อนธาตุ เป็นของดิน แตกสลายไปอีก เป็นความว่างก็เข้าใจละ ว่ารูปกายนี่เป็นความว่าง ปัญญาก็เกิด ความเชื่อความเลื่อมใสก็ มีมากขึ้นเพราะมีปัญญา จากความเชื่อที่ ประกอบด้วยศรัทธา แต่นี้ความเชื่อมีปัญญาขึ้นมาตามระดับ ตรงนี้ ใจก็ยังมีความหวั่นไหวอยู่นะ แต่ต่อมาก็เห็นชัดขึ้นมาในกายสังขารเป็นกองธาตุกองดินน้ำไฟลมเนี่ย มีความเชื่อมั่นขึ้นมากขึ้น ศรัทธาก็ตั้งมั่นขึ้นไม่หวั่นไหวสติสมาธิดีขึ้นปัญญาดีขึ้นมา ในที่สุด ได้เห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะ ศรัทธามั่นคงละเพราะเป็นศรัทธาที่เห็นจริง เห็นด้วยจิตของเราเอง ไม่ได้จากการที่เราศึกษาหรือมีใครมาบอก เป็นพุทธะเกิดขึ้นที่ใจ ตรงนี้เรียกว่า มันก็สรุปลงได้จิตใจไม่หวั่นไหว นี่เป็นพระโสดาบันน้อมไปในกระแสแห่งธรรมะพระนิพพาน แล้วจิตจะพัฒนาขึ้นไปอย่างนี้นะจนพุทธะ สมบูรณ์อยู่ในใจ เห็นไหม ตัวศรัทธา ตัวสติตัวปัญญา มหาสติมหาปัญญา ศรัทธาความภาคเพียรสมบูรณ์บริบูรณ์หมดแล้ว มันหมุนรอบไปหมด จิตเข้าใจแจ้งชัดจนบรรลุธรรม บรรลุธรรมอย่างนี้ ถามว่า ศรัทธาต้องใช้อีกไหม ต้องใช้สติปัญญาอะไรหรือเปล่า ถ้าจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราจะไป ที่เกาะแห่งหนึ่ง เราก็ต้องใช้เรือ ในการเดินทางไป แต่เมื่อถึงจุดหมายปลายทางแล้ว ตัวศรัทธา ตัวความเพียรตัวสติสมาธิปัญญาที่จะ ใช้ก็ไม่ต้องละ เรือก็ดี พาหนะต่างๆไม่ต้องใช้แล้วเพราะว่าถึงแล้ว นั่นที่ถามว่าศรัทธาของพระอรหันต์เป็นอย่างไรล่ะ ทุกอย่างสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วมันเหนือแล้ว เหนือโลก เหนือศรัทธาไปแล้ว ศรัทธาในขั้นของศีลธรรมท่านก็เต็มแล้ว ศรัทธาในเรื่องของการฝึกสติสมาธิ พร้อมหมดแล้ว เต็มแล้ว มีสติสมบูรณ์ แล้วศรัทธานี่ก็ไม่ใช่ไม่ของจำเป็นนะเพราะว่าอยู่ใน จิตของท่านไปหมดทุกอย่าง แต่แรกๆเรานี่แหละที่มันศรัทธาบ้างไม่ศรัทธาบ้าง เมื่อไม่มีศรัทธาความเพียรก็ไม่มีความเพียรไม่มีสติสมาธิก็ไม่สมบูรณ์ปัญญาก็ไม่เกิด ความทุกข์ก็เกิด งั้นบางครั้งจิตเราศรัทธามันตกไปต้องพยายามฟื้นศรัทธามา อาจจะฟังธรรมะ ศึกษาพระสูตร คิดถึงความดีของเราที่เคยทำนะ ให้ใจมัน มีศรัทธามั่นคงขึ้นไม่หวั่นไหว แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้เดินทางศรัทธาเดินทางปัญญาก็ได้ เห็นทุกข์ก็พยายามแก้ทุกข์ พอแก้ทุกข์ได้ศรัทธาก็เกิด ใช่ไหม อย่างพวกเราทุกคนก็จะทำบุญทำทานที่แรกก็ไม่มีศรัทธาหรอก มีอุปสรรคหลายอย่างเป็นตัวเราของเรา เมื่อมีศรัทธาก็ทำได้ มีศรัทธาก็จะปฏิบัติได้ นะขอให้เข้าใจกันตามนี้นะพยายามฝึกกัน เพียงจะกล่าวได้ว่าพระอรหันต์นั้นเป็นผู้ที่มี ศรัทธาอย่างสูงสุดนั่นเองอะ ศรัทธาอย่างสูงสุดเต็มเปี่ยมด้วยศรัทธา ในธรรม ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะท่านได้บรรลุเองด้วย ศรัทธาที่ไม่หวั่นไหวศรัทธาที่ไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ ผมอยากบวชเป็นพระจะได้บรรลุธรรม ควรจะพัฒนา สิ่งใดคุณธรรมอันไหน หรือระลึกถึงอะไรดีครับมากที่สุด
ในเบื้องต้น เราพัฒนาถือพรหมจรรย์อันนี้ก็สูงสุดละในการปฏิบัติ ในทานในศีลเนี่ย พอมีโอกาสมีเวลาพอเป็นพระ การเลี้ยงชีวิตของพระของเณรก็เนื่องโดยเฉพาะด้วยผู้อื่น เราจึงไม่ต้องไปปรุงแต่งในการทำอาชีพ เราเป็นสมณะอาศัยโยม เลี้ยงชีวิตของเรา ตอบแทนคุณของพระพุทธเจ้า ก็เมตตาญาติโยมในการปฏิบัติ ปฏิบัติภาวนาก็ทำจิตให้ดีขึ้น สำรวมระวังในศีล เป็นผู้มีความเสียสละ ผู้มีความตั้งใจมีความเพียร มีสติประคองจิตของเรา มีสัมปชัญญะ พวกอย่างนี้เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวรับฟังคำสอน มีจิตใจมีเมตตากรุณา ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลาย นักฝึกอย่างนี้ให้มากเจริญให้มาก อันนี้จะเป็นหนทางที่จะเห็นธรรมะ
ขอครับ ผมมีประสบการณ์ตั้งแต่20กว่าปีที่ผ่านครับ เวลานั่งภาวนาในเข้ากรรมฐานหรือ สมาธิมากขึ้น รู้สึก เจ็บปวด กดดัน ใน หน้าอกนะครับ รู้สึกมัน เหมือนแบบ มีความยึดถือที่นั่นหรือความแนบแน่นรู้สึกมันหนักครับ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกันเกิดขึ้นเวลาคนอื่นแสดงเมตตาให้ผม รู้สึกผมไม่ชอบ คนอื่นแสดงเมตตาเพราะว่ารู้สึก มีเจ็บปวดในหน้าอกแบบนี้นะครับ แล้วก็ผมรู้สึกไม่ค่อยได้ ไม่ชอบใจความรู้สึกนี้แต่ว่ารู้สึกตัวเองเหมือนแบบ ไม่ได้พัฒนาขึ้น แล้วก็รู้สึก งานของตัวเองคือต้องผ่อนคลาย บริเวณนั้นในร่างกาย หลวงพ่อแนะนำ ทำอะไรดี หรือหลวงพ่อคิดอะไรเกี่ยวกับประสบการณ์นี้นะครับ
เราต้องสังเกตดูสักหน่อยนะไอ้ความแน่นๆเนี่ยมีสองอย่าง แน่นๆแบบตึงเครียดก็แน่น สมาธิที่มันรวมกันมาที่ปลายจมูกที่หน้าผากที่หน้าอกมันมีอาการแน่นเหมือนกัน มันจะแน่นหรือเมื่อเราสมาธิเกิดเนี่ยการเรียกว่าความสุข ปิติสุขปิติจะเย็นอิ่มเบาๆแต่ความสุขนี่มันจะแน่น มันแน่นแล้วก็ กายมันรู้สึกมันเหมือนเป็นหินเป็นเหล็ก ก้อนหินก้อนเหล็กที่มันตั้งแน่น แล้วก็มันขยายใหญ่ แต่เมื่อออกจากสมาธิแล้วรู้สึกมีกำลัง ในนี้เรียกว่าสมาธิเกิด แล้วจิตรวมที่ศีรษะที่หน้าผากจมูกเลยหน้าอกมันก็แน่นอย่างนั้นเหมือนกัน ให้เราสังเกตว่าถ้าจิตมันแน่นมีกำลังไหม ถ้าเราแรกๆเรารู้สึกอึดอัดรำคาญ ไม่ชอบแต่เราสังเกตดูมันใช้ประโยชน์ได้ นะ นี่อย่างหนึ่ง แต่ถ้าเป็นความแน่นเพราะความตึงเครียด มันมีการบีบอย่างนั้นต้องผ่อนคลายละ ต้องสูดลมหายใจลึกๆให้ใจออก หายใจเข้าให้ใจออก ทำให้ผ่อนคลายลงมา ที่โบสถ์นี่ก็นั่งสมาธิไปถึง3 ทุ่มนะ 21 นาฬิกาทุกวันเนาะ อาจารย์ไปนั่ง